ซ่อนเสร็จหรือยัง
ยังเลย ซ่อนตรงไหนถึงจะดีนะ <laughs> ฉันพร้อมแล้ว
แมรี่ เอ๊ะ แมรี่ แมรี่ ฮะ อุ้ย แมรี่
<laughs> จริงๆเลยคลีนี่นี่ไม่เก่งจริงๆนะ
แมรี่เธออยู่ที่ไหนอะแมรี่ แมรี่ฉันหาเธอไม่เจอ รีบออกมาเถอะนะ
อ้าวคลีนี่ มายืนทำอะไรตรงนี้อะเนี่ยฮะ
ผมกำลังเล่นซ่อนหาอยู่นะครับ
เฮ้ยที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะมันอันตรายเกินไปรีบกลับไปได้แล้วไป
เข้าใจแล้วครับ ว่าแต่คุณเทอรี่ครับเห็นแมรี่อยู่แถวนี้บ้างไหม
แมรี่เหรอ นั่นสินะฉันยังไม่เห็นเขาเลย เฮ้ยโอ้ย
แมรี่หายไปไหนกันนะ
ความจริงฉันอยากช่วยเธอตามหานะแต่ว่าฉันต้องเอาของไปส่งให้กับซิซี่ก่อนซิซี่ต้องรีบเดินทางแล้วฉันขอตัวก่อนนะ
โชคดีนะครับ ฮะแมรี่
เฮลลี่ล่วงหน้าไปก่อนนะอย่าเพิ่งให้ซิซี่ออกจากท่าเรือเด็ดขาดเลย
เข้าใจแล้ว เพื่อนๆ
มีเรื่องอะไรเหรอเฮลลี่
ฉันได้รับรายงานว่าแมรี่หลับอยู่ในท่อที่เทอรี่ขนมาด้วยนะสิ
ว่าไงนะ
ซีซี่ช่วยเลื่อนเวลาการออกเดินทางไปอีกสักพักหนึ่งได้ไหม
ได้เข้าใจแล้ว
ขอบใจมากนะซีซี่ ฮะ
เฮ้ย ซิซี่ช่วยฉันหน่อยได้มะฉันจะเข้าไปหาแมรี่ในเรือ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ขอบใจมากนะรอยเข้าไปหาด้านหลังกับแอมเบอร์ก็แล้วกันนะ ส่วนเฮนรี่น่ะไปหาจากทางด้านหน้าก็แล้วกันนะ
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย
แมรี่อยู่ในนี้จริง
ๆแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ใจเย็นไว้เลกี้แอมเบอร์เอาบอร์ดช่วยชีวิตออกมาได้เลย
เข้าใจแล้ว
เลกี้ช่วยหมุนเครนของนายไปทางบอร์ดทีจะได้ไหม
จะพยายามนะ เฮ้ย
กลัวจังเลยรู้สึกเหมือนกำลังจะตกลงไปเลย
จะทำไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้
โถ่นายมันโง่ถ้าฉันเป็นนายแล้วก็นะฉันคงไม่ยืนตัวสั่นแบบนั้น
ฉันก็ว่างั้นแหละทำไมเลกี้จะต้องตัวสั่นแบบนั้นด้วยอ่ะ
ถ้างั้นนายก็ทำเองสิ
เลกี้ใจเย็นๆก่อนสิ
เลฟี่เลตี้อย่าเพิ่งทะเลาะกันตอนนี้ได้ไหมเล่าตอนเนี้ยพวกเธอต้องช่วยเลกี้พาแมรี่ออกมาอย่างปลอดภัยนะเข้าใจไหม
ใช่แล้วทุกๆคนให้กำลังใจเลกี้หน่อยสิ
สู้เขานะเลกี้
เข้าใจแล้วเฮ้ย
แมรี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะพวกเราจะช่วยเธอให้ปลอดภัยเอง
ค่อยๆหย่อนลงมาช้าๆนะ ย่อไปเลยเลกี้
แมรี่เธอปลอดภัยแล้วล่ะออกมาได้เลย
ว้าวเลกี้ทำสำเร็จแล้ว
โล่งออกไปเลยนะเนี่ย